เอ๊ะมันได้บอกได้ว่าตอนนี้เราได้เท่าเท่าเลยเท่าเลยรายได้
ปีนี้บ้านเราแห้งแล้งไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม จะได้ทำนาไหม ฝนตกสองวันหายเงียบไปเกือบเดือน ปีนี้ความแห้งแล้งกำลังจะมาเยือนจังหวัดของเราอีกแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อกิน อะไรพอที่จะหาได้ก็หาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นได้ละ ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวน วิกไปวนมา มันบ่แน่นอน กับความต้องการของคนเฮาเดี๋ยวกันมื้อหนึ่งมีอยู่สามฤดู เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน ตกลงมาบ่พอสิเปียก เหลียวเบิ่งตะกร้าก็ยังบ่ได้ในทุ่งนาแห้งแล้งขี้ฝุ่นปลิวกุบ อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ คันฝนบ่ตกมื้อนี้ก็คือสิแล้งไปหลาย แล้งไปนานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดกะ ให้เราอดเอา น้ำใช้ก็แห้งแล้งได้ซื้อน้ำกิน บ้านเมืองเข้าสู่วิกฤต
น้ำตัวแดง
มันก็ยากแหน่